เฮ้ยมันเจ๋งดีนะ ถ้าเกิดเราลองใส่จิตสำนึกเข้าไปในเครื่องเขียนนะไหนๆจะทำธุรกิจอยู่แล้วอะแต่ถ้าทำธุรกิจแล้วไปช่วยสร้างจิตสำนึกให้คนด้วย ผมว่าผมชนะเลยนะ ชาญฉลาด กาญจนวงศ์ Creative Director ของ Grey-Ray Stationery ครับ ในโลกเนี้ยมีดินสอมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องยากมากที่คุณจะไปแชร์ตลาดโลกเขาอะแล้วบอกว่าช่วยซื้อดินสอของเราหน่อย เวลาผมคิดงานผมมักจะดูจากปัญหาที่เราอยากจะแก้ก่อน ในแต่ละวัยที่เขาใช้เครื่องเขียนนะมันมีปัญหาอะไรบ้าง ปัญหาของแต่ละกลุ่มที่เขาใช้เครื่องเขียนอันนั้นจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเอามาคุยกันดูความเป็นไปได้ว่ามันทำได้แค่ไหน ความจริงของดินสอมันมีอะไรบ้างวะที่เราอยากจะทำไปค้นพบความจริงว่ามันไม่เคยมีใครใช้ไอ้2เซนที่เหลือเนี่ยได้เลยถูกปะไอ้ความจริงเนี่ยมันน่าสนุกเราก็เลยไปดูว่าจริงๆแล้วไอ้ไส้เนี่ยมันคืออะไรอะไรเงี้ยไปค้นพบว่ามันคือกราไฟต์กราไฟต์มันคือแร่ของโลกเนาะที่ต้องใช้เวลา ทับถมไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม้เนี่ยยังทำป่าปลูกได้ใช่ไหมฮะมันก็ make sense ที่จะ save มัน เราก็เลยลองคิดดูว่าถ้าดินสอมันมีไส้ที่ตูดมันทำได้ไหม ประมาณ 2 ปีแรกก็คือทำไม่ได้ ไม่มีใครทำทุกอย่างมันถูกเซตค่ามาตรฐานเอาไว้ว่าดินสอมันผลิตแบบนี้มายาวนานโรงงานเขาก็ run เขาอย่างเงี้ยการที่เราอธิบายว่าช่วยผลิตดินสอที่มันไม่มีไส้ตรงนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย เป็นไปไม่ได้เลยนะ แต่ด้วยความเป็นผมนะผมก็ดื้อนะผมก็เลยลองขอเขาไปคุยเขาจริงๆว่าแล้วจริงๆระบบการผลิตมันเป็นยังไง กลายเป็นว่าไปออกแบบการผลิตเขาบิดเขานิดหน่อยอะไรเงี้ยมันก็ทำได้ ซึ่งมันก็คุ้มกับ2ปีหรือ2ปีครึ่งที่เรารอมันอะไรเงี้ย คือตอนนั้นทำไปแล้วก็แบบว่าคนบอกว่า มันไร้สาระบอกว่าทำอะไรอย่างเงี้ยผมชอบคำนี้มากนะว่า เออมันดูไร้สาระอะไรเงี้ยผมก็เลยเรียกตัวเองว่าแบบเป็นพวก serious nonsense อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ทุกคนก็เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่อง nonsense อีกต่อไปแล้ว มันเป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องที่ควรจะต้องทำรับผิดชอบจากสิ่งที่ตัวเองผลิต หรือสิ่งที่ตัวเองออกแบบออกมาว่า มันจะมีผลกับคนไหมมีผลกับสิ่งแวดล้อมไหม และถ้ามันปลูกจิตสำนึกได้เราก็จะผลิต Product อันนั้นพอเราตั้งเป้าอย่างเงี้ย มันก็เลยเข้าไปอยู่สู่เนื้อหา Product ผมคิดว่ามันเป็นจุดตั้งต้นที่ดีที่ทำให้แบรนด์แบบมันค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ อย่างมั่นคงไหนๆจะทำธุรกิจอยู่แล้วอะแต่ถ้าทำธุรกิจแล้วไปช่วยคนด้วย หรือว่าทำธุรกิจแล้วไปสร้างจิตสำนึกให้คนด้วย ผมว่าผมชนะเลยนะ